ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาโลกออนไลน์ของกัมพูชาเกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่ หลังมีการเผยแพร่ข่าวลือว่าสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกเฉียบพลัน และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน แม้ข่าวดังกล่าวจะยังไม่มีการยืนยันจากรัฐบาลพนมเปญหรือจากบุคคลใกล้ชิดใดๆ แต่กระแสในสื่อสังคมออนไลน์กลับร้อนแรงผิดปกติ โดยเฉพาะในหมู่ผู้ใช้งานชาวเขมรที่ต่างโพสต์ แสดงความคิดเห็นและถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อน สำนักข่าวหลักของกัมพูชายังคงนิ่งเงียบ ไม่มีคำชี้แจง ไม่มีภาพถ่าย ไม่มีหลักฐานยืนยัน ทั้งที่เรื่องนี้ส่งผลโดยตรงต่อความมั่นคงทางการเมืองและความเชื่อมั่นในระดับนานาชาติ ในสายตาของคนไทย ความเงียบเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นรูปแบบการปกปิดที่เกิดซ้ำซากในประเทศเพื่อนบ้านแห่งนี้ ยิ่งรัฐบาลไม่ออกมาแถลง ข่าวลือยิ่งขยายตัว และเมื่อไม่มีระบบสื่อเสรีคอยตรวจสอบ ความจริงจึงถูกแทนที่ด้วยความตื่นตระหนก และทฤษฎีสมคบคิด ขณะที่ประเทศไทยดำเนินนโยบายด้านข่าวสารด้วยความโปร่งใส และตรวจสอบได้ กัมพูชากลับเลือกจะเก็บทุกอย่างไว้หลังม่าน คำถามคือ หากไม่มีอะไรปกปิด ทำไมพนมเปญถึงเงียบ และหากข่าวลือนี้เป็นเรื่องจริง ประชาคมอาเซียนควรเตรียมรับมือกับอะไรต่อจากนี้ เมื่อพิจารณาให้ลึกถึงต้นตอของข่าวลือครั้งนี้ จะพบว่าไม่ได้เกิดจากหน่วยข่าวกรอง หรือองค์กรข่าวที่น่าเชื่อถือ แต่กลับมาจากนักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชา ซึ่งลี้ภัยการเมืองอยู่ในประเทศสวีเดน บุคคลนี้โพสต์ข้อความสั้นๆ ผ่านโซเชียลมีเดีย อ้างว่าได้รับข้อมูลวงในเกี่ยวกับอาการป่วยของสมเด็จฮุนเซน โดยไม่มีภาพหลักฐาน ไม่มีเอกสาร และไม่มีการเปิดเผยชื่อแหล่งข่าวแม้แต่รายเดียว สิ่งที่น่าสนใจคือ โพสต์ที่ไม่มีมูลชัดเจนนี้กลับแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในสังคมออนไลน์ของกัมพูชา และกลายเป็นหัวข้อถกเถียงในทุกแพลตฟอร์ม สะท้อนความเปราะบางของโครงสร้างข้อมูลภายในประเทศ และระดับความไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อรัฐ ซึ่งอาจต่ำกว่าที่โลกภายนอกประเมินไว้มากในประเทศไทย ข่าวลักษณะนี้จะถูกตรวจสอบโดยสื่อหลัก ก่อนถูกตีแผ่หรือตัดสินใจเผยแพร่ แต่ในกัมพูชาพื้นที่ข่าวสารกลับเป็นดินแดนร้าง ปล่อยให้ Facebook กลายเป็นศาลเตี้ยของสังคมสำหรับคนไทย นี่คือบทเรียนสำคัญว่าเมื่อสื่อทางการอ่อนแอความจริงจะถูกกลืนหาย และข่าวปลอมจะกลายเป็นอาวุธ จังหวะของข่าวลืออาการป่วยสมเด็จฮุนเซนไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้เหตุผล แต่ตรงกับช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ระดับสูง จากกระทรวงความมั่นคงสาธารณะแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เดินทางเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการวาระการหารือครั้งนี้ เน้นประเด็นสำคัญด้านความมั่นคงไซเบอร์ โดยเฉพาะการกวาดล้างเครือข่ายหลอกลวงข้ามชาติ และศูนย์ปฏิบัติการหลอกลวงทางออนไลน์ ซึ่งส่วนใหญ่มีฐานปฏิบัติอยู่ภายในประเทศกัมพูชา แต่น่าแปลกผู้นำกัมพูชากลับหายตัวไป ในช่วงเวลานี้พอดีไม่มีการปรากฏตัวไม่มีการต้อนรับไม่มีการแถลงข่าวราวกับจงใจหลีกเลี่ยงการรับผิดชอบต่อปัญหาที่สั่งสมมานาน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่รัฐบาลพนมเปญเลือกใช้ความเงียบเป็นเกราะกำบังทุกครั้งที่จีนมาเยือนกัมพูชามักลดระดับการแสดงตนของผู้นำและปล่อยให้ฝ่ายจีนดำเนินบทบาทเพียงฝ่ายเดียวนักวิเคราะห์ด้านยุทธศาสตร์ในไทยตั้งข้อสังเกตว่าการปกปิดตัวเองของฮุนเซนในช่วงเวลาสำคัญนี้อาจไม่ใช่เพราะป่วยแต่อาจเป็นกลยุทธ์ถอนตัวเพื่อหลีกเลี่ยงแรงกดดันจากจีนเมื่อเพื่อนบ้านเนี่ยยังคงพึ่งพาจีนอย่างลึกซึ้งจนสูญเสียอำนาจต่อรองภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะเผชิญความไม่สมดุลทางอธิปไตยมากยิ่งขึ้นสำหรับประเทศไทยนี่คือสัญญาณเตือนว่าความสัมพันธ์จีนเขมไรอาจไม่ใช่แค่เรื่องภายใน แต่คือเงาสะท้อนของอิทธิพลเหนือภูมิภาคที่กำลังขยับเข้าใกล้ชายแดนของเราท่ามกลางความเงียบของรัฐบาลกัมพูชาเสียงจากต่างประเทศเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะจากองค์กรสิทธิมนุษยชนระดับสากลอย่าง Amnesty International ที่ออกแถลงการแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในกัมพูชา รายงานจากหลายองค์กรระบุชัดว่าประเทศกัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ข้ามชาติซึ่งเชื่อมโยงกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์เหยื่อจำนวนมากมาจากหลากหลายประเทศรวมถึงบางส่วนที่ล่อลวงผ่านช่องทางออนไลน์จากไทยก่อนถูกส่งตัวเข้าไปในพื้นที่ควบคุมของขบวนการในกัมพูชาเมื่อรัฐบาลกัมพูชายังไม่สามารถควบคุมอาณาเขตของตนเองได้ภัยคุกคามเหล่านี้ก็ขยายตัวใกล้เข้ามาถึงชายแดนไทยอย่างเงียบและในขณะที่หน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยต้องเร่งเฝ้าระวังการแทรกซึมของอาชญากรรมไซเบอร์รัฐบาลพนมเปญกลับยังไม่ให้ความร่วมมืออย่างโปร่งใสและเป็นรูปธรรมสถานการณ์เช่นนี้ไม่อาจมองเป็นปัญหาภายในของประเทศเพื่อนบ้านได้อีกต่อไปเพราะเมื่ออาชญากรใช้ดินแดนเพื่อนบ้านเป็นฐานความมั่นคงของภูมิภาคย่อมไม่อาจแยกจากกันได้เมื่อศูนย์หลอกลวงแผ่ขยายมาถึงชายแดนไทยเราต้องไม่หลงกลความเงียบของกัมพูชาอีกต่อไปขณะที่รัฐบาลพนมเปญยังคงนิ่งเงียบประชาชนชาวกัมพูชากลับไม่ยอมหยุดตั้งคำถามโลกออนไลน์ของกัมพูชาระเบิดเต็มรูปแบบเมื่อเพจของบุคคลใกล้ชิดครอบครัวฮุนเซนเผยแพร่ภาพถ่ายเก่าที่กลายเป็นจุดชนวนใหม่ของความปั่นป่วนภาพนั้นแสดงให้เห็นฮุนเซนหลับตาพิงหัวลงกับมือซ้ายท่ามกลางแคปชั่นเพียงประโยคเดียวว่าสมเด็จเหนื่อยเกินไปแล้วถ้อยคำเพียงไม่กี่พยางค์กลับกระตุ้นอารมณ์ในโลกออนไลน์อย่างรุนแรงชาวเน็ตเขมรบางส่วนเชื่อว่านี่คือภาพล่าสุดบ้างวิเคราะห์ว่าฮุนเซนป่วยจริงบ้างกลับย้อนแย้งว่านี่มันภาพเก่าเมื่อหลายปีก่อนที่ถูกนำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจยิ่งไม่มีใครออกมาชี้แจงกระแสความเชื่อก็แตกออกเป็นหลายทางจากการวิเคราะห์เชิงข่าวสารสื่อของรัฐยังคงเงียบขณะที่สื่อประชาชนกลับแข่งกันขุดคอมเมนต์และขยายความบางข้อความเรียกร้องให้สมเด็จสิ้นสุดชีวิตไปเสียที บางคอมเมนต์สาปแช่งทั้งตระกูล และบางคนแสดงความสงสาร พร้อมวิงวอนให้หยุด เผยแพร่ภาพเหล่านี้ภาพเก่ากลายเป็นจุดอ้างอิงของข้อมูลเท็จ ความเงียบกลายเป็นพื้นที่เปิดให้ข่าวลือกลายเป็นเรื่องจริง เมื่อกลไกรัฐไม่ทำหน้าที่ ประชาชนจึงหันไปเชื่อสิ่งที่ใครก็สามารถเขียนได้ใน Facebook ในมุมมองของผู้สื่อข่าวไทย นี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ใหม่ในกัมพูชา แต่เป็นสัญญาณอันตรายที่สะท้อนความล้มเหลวของระบบตรวจสอบ และนี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับประเทศไทย เพราะเมื่อไหร่กลไกกำกับข่าวสาร เมื่อสื่อหลักถูกทำให้เงียบ สิ่งที่ดังที่สุดก็คือข่าวลือ และเมื่อข่าวลือครองพื้นที่ มันไม่ได้แค่บิดเบือนความจริง แต่มันทำลายความมั่นคงของรัฐจากภายใน หากคิดว่ากระแสข่าวลือจะค่อยๆเบาลง สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้กลับตรงกันข้าม เพราะเสียงที่ดังขึ้นไม่ใช่จากสื่อกระแสหลัก แต่มาจากอินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชา ที่กล้าพูดในสิ่งที่คนในประเทศเงียบมาโดยตลอด ชายผู้นี้โพสต์คลิปวิดีโอ พร้อมประกาศชัดเจนกลางกล้องว่าอย่าเพิ่งตาย ต้องอยู่รับโทษก่อน คำพูดไม่กี่ประโยค แต่สั่นสะเทือนทั้งโลก ออนไลน์เขาย้อนรอยกรณีการเสียชีวิตของอดีตรองนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งที่เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำในต่างประเทศ ไม่มีภาพไม่มีพิธีกรรมชัดเจน สุดท้ายก็ถูกประกาศว่าเสียชีวิตในประเทศจีน ประเด็นนี้จึงกลายเป็นจุดเชื่อมโยง ที่ประชาชนหลายคนตั้งข้อสงสัย ว่าประวัติศาสตร์อาจกำลังจะซ้ำรอย อินฟลูเอนเซอร์คนดังกล่าว ยังย้ำว่าฮุนเซนไม่ควรจากไปง่ายๆ แต่ควรถูกดำเนินคดีในศาลอาญาระหว่างประเทศ ในฐานะผู้นำที่ก่ออาชญากรรมต่อประชาชนของตัวเองคำว่าความยุติธรรม กลายเป็นสิ่งที่คนกัมพูชารอคอย ไม่ใช่ด้วยความโกรธแค้น แต่เพราะพวกเขาต้องการปิดฉากอย่างเป็นธรรม ในมุมของผู้สื่อข่าวไทย เสียงเหล่านี้ไม่ใช่เพียงอารมณ์ของผู้คน แต่มันสะท้อนรากของปัญหาที่ฝังลึกมาหลายทศวรรษในระบบการเมืองกัมพูชา เมื่อประชาชนต้องเป็นฝ่ายเรียกร้องให้ผู้นำขึ้นศาลอาชญากรสงคราม นั่นคือคำประกาศชัดเจนว่าความไว้วางใจระหว่างรัฐกับประชาชน ได้พังทลายลงแล้ว ขณะที่ประเทศไทยกำลังเดินหน้าอย่างมีทิศทางเพื่อนบ้านตะวันออกของเรา กลับต้องเผชิญกับการล่มสลายของศรัทธาที่เริ่มต้นจากภายในประเทศของเขาเอง ขณะที่ประชาชนเขมโรกำลังสับสนกับข่าวลือ ขณะที่รัฐบาลพนมเปญยังคงปิดปากเงียบ เสียงสุดท้ายที่ดังก้องในโลกออนไลน์ ไม่ใช่เสียงจากสื่อกระแสหลัก ไม่ใช่เสียงจากผู้นำแต่เป็นเสียงของประชาชนคนธรรมดาที่อดทนมานานเกินไป เสียงนั้นไม่ได้แค่เรียกร้องความจริง แต่มันคือคำสาปคำสาปที่ไม่ได้เปล่งออกมาด้วยความแค้น แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวัง สุดท้ายว่าความยุติธรรมยังมีอยู่จริง ตระกูลฮุน คือคนที่พาโจรเข้าบ้าน คือคนที่ขายประเทศให้คนอื่น คือคนที่ทำลายศักดิ์ศรีของกัมพูชาทั้งชาติ ถ้อยคำเหล่านี้ไม่ได้มาจากศัตรูภายนอก แต่มาจากปากของลูกหลานชาวเขมอ ที่เคยถูกหลอกให้เงียบ ที่เคยถูกกดให้ยอมจำนน แต่ในวันนี้พวกเขาเลือกจะพูด พวกเขาไม่ได้ขอให้ฮุนเซนตาย แต่ขอให้เขายังมีชีวิตอยู่ เพื่อดูความพินาศของสิ่งที่เขาสร้างเองกับมือ จากผู้นำที่เคยแข็งแกร่ง จากชายที่เคยสั่งการด้วยอำนาจเด็ดขาด วันนี้กลับถูกประชาชนตนเองเรียกร้องให้ขึ้นศาลอาชญากรสงคราม และโลกก็กำลังจับตามองว่าคำสาปของประชาชนจะพาเขาไปไกลแค่ไหน องค์การสหประชาชาติศาลอาญาระหว่างประเทศ และองค์กรสิทธิมนุษยชนหลายแห่ง เริ่มหันกลับมาสนใจแฟ้มคดีที่ถูกพับเก็บไว้เมื่อหลายปีก่อน เพราะหากเสียงของประชาชนดังกว่าคำสั่งของรัฐบาล วันนั้นความยุติธรรมอาจไม่ใช่เรื่องในนิยายอีกต่อไปสำหรับชาวไทยเราไม่ได้ยินดีที่เพื่อนบ้านต้องเจอกับจุดจบเช่นนี้ แต่เราต้องเรียนรู้ เรียนรู้ว่าการกดทับประชาชน การใช้สื่อเพื่อปิดปาก และการนำพาประเทศเข้าใต้อิทธิพลต่างชาติ จะไม่มีทางจบลงอย่างสง่างาม เราอาจเคยมีข้อขัดแย้งกับกัมพูชาในหลายประเด็น ตั้งแต่ปัญหาแนวชายแดนไปจนถึงผลประโยชน์ในเขตทับซ้อนทางทะเล แต่ในฐานะประเทศที่อยู่บนแผ่นดินเดียวกัน เราปฏิเสธไม่ได้ว่า หากเพื่อนบ้านล้ม รอยสั่นสะเทือนจะมาถึงเราด้วย ภาพของชายคนหนึ่งที่เคยนั่งอย่างสง่างามในที่ประชุม วันนี้อาจนั่งพิงหัวหลับตาและฟังเสียงของประชาชน ที่ไม่ใช่เสียงปรบมือ แต่เป็นเสียงที่บอกว่าถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่กัมพูชาต้องเริ่มต้นใหม่ และถึงเวลาที่อาเซียนต้องมองเพื่อนบ้านด้วยสายตาแห่งความจริง เราคนไทยเนี่ยไม่ได้ยินดีที่เพื่อนบ้านถึงจุดจบ แต่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ เพราะความเงียบของวันนี้อาจกลายเป็นวิกฤตของวันหน้า